สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่ชาวดรูสทางตอนใต้ของซีเรีย ประกาศต่อสาธารณะถึงความปรารถนาที่จะแยกตัวออกจากซีเรียและผนวกเข้ากับอิสราเอลหลังจากที่กองทัพอิสราเอลได้บุกจากที่ราบสูงโกลันเข้าไปสร้างเขตกันชนที่ซีเรียทางตอนใต้ โดยอ้างว่าเพื่อป้องกันการรุกรานของกลุ่มจิฮัด The Times of Israel รายงานวิดีโอที่ยังไม่ได้รับการยืนยัน ซึ่งเผยแพร่บนโซเชียลมีเดีย อ้างว่าเป็นภาพของสมาชิกของชุมชนดรูสในหมู่บ้านเฮเดอร์ ทางตอนใต้ของซีเรีย เรียกร้องให้ชุมชนได้รับการผนวกเข้ากับที่ราบสูงโกลันของทางฝั่งอิสราเอล ถึงแม้ว่าคำพูดจะเป็นภาษาอาหรับ แต่วิดีโอเวอร์ชั่นหนึ่งก็ถูกโพสต์บน X พร้อมคำบรรยายภาษาอังกฤษ ชายคนดังกล่าวในวิดีโอระบุกับฝูงชนจำนวนมาก โดยบอกให้พวกเขาพิจารณาว่าพวกเขาต้องการให้อนาคตของพวกเขาเป็นอย่างไร หลังจากการล่มสลายของระบอบการปกครองของบาชาอัลอัสซาดเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาชายในวิดีโอระบุว่าถ้าเราต้องเลือกเราจะเลือกความชั่วร้ายที่น้อยกว่า และถึงแม้ว่าการขอผนวกเข้ากับโกลันจะถือว่าชั่วร้าย แต่ก็ถือว่าชั่วร้ายน้อยกว่าความชั่วร้ายที่เข้ามาหาเรามาก ซึ่งเขาอาจจะหมายถึงกลุ่มฮายัตตารีอัลชาม ซึ่งเป็นกลุ่มกบฏที่ใหญ่ที่สุดของซีเรีย และมีรากฐานมาจากอัลกออิดะห์ที่กำลังขึ้นมามีอำนาจในซีเรียสำหรับอิสราเอลมีแผนการที่จะขยายการครอบครองดินแดนของซีเรีย นอกเหนือจากที่ราบสูงโกลัน และถือโอกาสส่งกองทัพอากาศร่วมกับสหรัฐ ในการทำลายฐานทัพและโครงสร้างพื้นฐานทางทหารของซีเรีย จนเสียหายทั้งประเทศ ในระยะเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะ ไปต่อกันที่รัสเซียกับยูเครนกันบ้างค่ะ ที่รัสเซียโจมตียูเครนทางอากาศครั้งใหญ่เมื่อวานนี้ ด้วยจรวดนำวิถีและขีปนาวุธ เก้าสิบสาม ลูก และโดรนเกือบ สองร้อย ลำ ตามรายงานของ เอ พี ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนระบุว่าเป็นการจู่โจมที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งต่ออุตสาหกรรมพลังงานของประเทศ โดยกองทัพยูเครนสามารถสกัดจรวดได้ แปดสิบเอ็ด ลูก รวมถึงขีปนาวุธ สิบเอ็ด ลูก ที่เครื่องบิน เอฟ สิบหก ที่ได้รับจากพันธมิตรตะวันตกในช่วงปีนี้ยิงตก ผู้นำยูเครนระบุผ่านเทเลแกรมเรียกร้องให้นานาชาติแสดงท่าทีที่รุนแรงต่อการโจมตีของรัสเซียในครั้งนี้ขณะที่ชะตากรรมของยูเครนยังคงเผชิญกับความไม่แน่นอนค่ะหลังจากว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐประกาศจะยุติสงครามอย่างรวดเร็วจนนำไปสู่คำถามว่าผู้ให้การสนับสนุนใหญ่อย่างรัฐบาลวอชิงตันจะยังคงสนับสนุนรัฐบาลเคียฟต่อไปหรือไม่ขณะเดียวกันกระทรวงกลาโหมรัสเซียระบุว่ากองทัพยิงขีปนาวุธพิสัยไกลและโดรนไปยังพื้นที่ด้านพลังงานและเชื้อเพลิงที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดที่ทำให้อุตสาหกรรมทหารสามารถดำเนินการได้ในยูเครนขณะเดียวกันก็ระบุในวันศุกร์ว่าการโจมตีคือการตอบโต้ที่ยูเครนยิงจรวดพิสัยไกล เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ของสหรัฐใส่ฐานทัพอากาศรัสเซียเมื่อวันพุธในขณะที่ทรัมป์ให้สัมภาษณ์กับไทม์เมื่อวันพฤหัสบดีว่าไม่เห็นด้วยที่ยูเครนใช้อาวุธของสหรัฐโจมตีเป้าหมายในรัสเซียส่วนในวันต่อมาค่ะดมิทรี เปสคอฟโฆษกรัฐบาลรัสเซียระบุว่าจุดยืนของทรัมป์พ้องกับจุดยืนของเราซึ่งถือว่ามีวิสัยทัศน์ที่ตรงกับรัสเซียในการมองหาสาเหตุว่าเหตุใดสงครามครั้งนี้จึงยกระดับขึ้นค่ะ ต่อกันที่การคาดการณ์ของสภาทองคำโลกที่เปิดเผยรายงานแนวโน้มตลาดทองคำในปีหน้าระบุว่าแม้อัตราดอกเบี้ยทั่วโลกจะมีแนวโน้มลดลงซึ่งเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำแต่ตลาดยังคงเผชิญความไม่แน่นอนสูงจากสองปัจจัยหลักทำให้การคาดการณ์ราคาในกรณีฐานจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบหากสภาวะตลาดปัจจุบันยังคงอยู่ มุมมองดังกล่าวมีขึ้นท่ามกลางราคาทองคำที่พุ่งแตะระดับ สองพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์และมีแนวโน้มปิดปีนี้ด้วยผลตอบแทนเกือบร้อยละสามสิบซึ่งถือเป็นการปรับตัวขึ้นมากที่สุดในรอบหลายทศวรรษโดยความเชื่อมั่นต่อทองคำเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนขณะที่จะเข้าสู่ปีหน้านักลงทุนมองบวกว่าทองคำจะมีผลการดำเนินงานที่ดีเนื่องจากตลาดคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย โดยแม้เฟดจะยังคงจุดยืนเข้มงวดต่อเนื่องแต่ราคาทองคำก็ทำสถิติสูงสุดใหม่หลายครั้งต่อปีโดยได้แรงหนุนหลักจากอุปสงค์ของธนาคารกลางประเทศต่างๆขณะที่อุปสงค์ผู้บริโภคในเอเชียเป็นแรงสนับสนุนสำคัญในช่วงครึ่งปีแรกและเมื่อความต้องการในเอเชียชะลอตัวลงช่วงฤดูร้อนนักลงทุนตะวันตกก็จะเข้ามาซื้อต่อส่งผลให้ราคายังคงอยู่ในระดับสูงเป็นประวัติการณ์ขณะที่เฟดเริ่มเข้าสู่วัฏจักรผ่อนคลายนโยบายการเงินตลาดที่รอคอยมานาน นักวิเคราะห์จากสภาทองคำโลกระบุว่าแบบจำลองนี้พวกเขาชี้ว่าตลาดทองในปีหน้าจะซับซ้อนมากขึ้นเนื่องจากนักลงทุนต้องประเมินสุขภาพเศรษฐกิจโลกโดยฉันทามติตลาดต่อตัวแปรเศรษฐกิจมหภาคสำคัญทั้ง จี ดี พี ผลตอบแทนพันธบัตรและอัตราเงินเฟ้อ บ่งชี้ว่าทองคำจะเติบโตในเชิงบวก แต่อัตราการเติบโตจะชะลอลงในปีหน้า ปัจจัยบวกอาจมาจากอุปสงค์ธนาคารกลางที่แข็งแกร่งกว่าคาด หรือภาวะการเงินที่เลวร้ายลงอย่างรวดเร็ว จนนำไปสู่การเทขายสินทรัพย์เสี่ยงเข้าหาสินทรัพย์ปลอดภัย ในทางตรงกันข้าม การกลับทิศทางนโยบายการเงินที่นำไปสู่ดอกเบี้ยสูงขึ้น ก็จะสร้างความท้าทายเช่นกันค่ะ ต่อกันที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ที่ Investing รายงานอ้างอิงรอยเตอร์ส ว่าสวิตเซอร์แลนด์เตรียมปรับปรุงเครือข่ายที่พักพิงนิวเคลียร์ทั่วประเทศครั้งใหญ่ หลังเล็งเห็นความสำคัญที่เพิ่มขึ้นในภาวะโลกที่มีความไม่แน่นอนสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนับตั้งแต่รัสเซียบุกยูเครน โดยกฎหมายที่ออกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก ทำให้สวิตเซอร์แลนด์มีความพร้อมมากกว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างเยอรมนี โดยประชากรทุกคนในประเทศรวม เก้า ล้านคน ไม่ว่าจะเป็นชาวสวิส ชาวต่างชาติหรือผู้ลี้ภัย จะได้รับการรับประกันพื้นที่ในบังเกอร์ เพื่อป้องกันระเบิดและรังสีนิวเคลียร์ ในปีหน้ารัฐบาลสวิสต้องการยกเลิกข้อยกเว้นบางประการในกฎระเบียบปัจจุบัน และการปรับปรุงที่พักพิงเก่าบางส่วนตามการระบุของหลุยส์อองรีเดลาราเกรส ผู้บัญชาการฝ่ายป้องกันพลเรือนแคว้นโว พร้อมเผยว่ารัฐบาลได้เริ่มหารือตั้งแต่เดือนตุลาคม เพื่อเสริมสร้างความพร้อมรับมือ หากกรณีเกิดความขัดแย้งทางอาวุธ รวมถึงวางแผนใช้งบประมาณ สองร้อยยี่สิบ ล้านฟรังก์สวิส หรือประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย ล้านบาท เพื่อปรับปรุงโครงสร้างเก่าโดยระบุว่าเราไม่ได้เตรียมการสำหรับสงคราม แต่เรามีเครือข่ายที่พักพิง และเราต้องบำรุงรักษาให้พร้อมใช้งาน อีกด้านหนึ่งค่ะ จากการตรวจสอบบังเกอร์ใต้อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในหมู่บ้านเบอร์เชอร์ในแคว้นโว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการตรวจสอบภาคบังคับทุก สิบ ปี พบว่าประตูบังเกอร์ไม่สามารถปิดสนิทได้ แม้ช่องระบายอากาศจะยังใช้งานได้ แต่อุโมงค์หนีภัยเต็มไปด้วยใยแมงมุมและไม่มีบันได ทำให้ไม่สามารถใช้งานได้ในสภาพปัจจุบันซึ่งเจ้าของจะมีเวลาหนึ่งปีในการซ่อมแซม มิฉะนั้นต้องจ่ายค่าที่พักพิงสาธารณะ แปดร้อย ฟรังก์ หรือประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทต่อคนค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่หุ้นของ Broadcom ค่ะ ที่ปิดตัวทำราคามากกว่าร้อยละยี่สิบสี่ เมื่อวานนี้ ดันมูลค่าตลาดของบริษัทให้ทะลุ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นครั้งแรก และเป็นวันซื้อขายที่ดีที่สุดของ Broadcom ค่ะความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นหลังจากที่บริษัทรายงานผลประกอบการไตรมาส สี่ ซึ่งเกินความคาดหวังของ Wall Street สำหรับรายได้ และแสดงให้เห็นการเติบโตของรายได้ด้านปัญญาประดิษฐ์ที่แข็งแกร่ง Broadcom เป็นบริษัทอเมริกันยักษ์ใหญ่ที่ออกแบบและผลิตเซมิคอนดักเตอร์ รวมถึงซอฟต์แวร์โครงสร้างพื้นฐาน โดย Broadcom รายงานรายรับ สิบ สี่จุดศูนย์ห้า พันล้านดอลลาร์ในไตรมาสที่สี่ เพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าสิบเอ็ด เมื่อเทียบเป็นรายปี แต่น้อยกว่าที่นักวิเคราะห์ของ แอล เอส อี จี คาดการไว้ที่ สิบสี่จุดศูนย์เก้า พันล้านดอลลาร์ ในกลุ่มโซลูชันเซมิคอนดักเตอร์ของ Broadcom ซึ่งรวมถึงชิป เอ ไอ มีรายได้เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสอง เป็น แปดจุดสองสาม พันล้านดอลลาร์ จาก แปดจุดศูนย์สาม พันล้านดอลลาร์ในปีที่แล้ว บริษัทระบุว่ารายรับจาก เอ ไอ เพิ่มขึ้น สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ เป็น สิบสองจุดสอง พันล้านดอลลาร์ หุ้นพุ่งสูงขึ้นในการซื้อขายนอกเวลาทำการเมื่อวันพฤหัสบดี เมื่อฮอกแทน ซี อี โอ ของ Broadcom กล่าวว่าบริษัทกำลังพัฒนาชิป เอ ไอ ให้ลูกค้าคลาวด์ขนาดใหญ่ สำหรับรายรับสุทธิของ Broadcom อยู่ที่ สี่จุดสามสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ เก้าสิบ เซนต์ต่อหุ้น เพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบสาม จาก สามจุดห้าสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ แปดสิบสาม เซนต์ต่อหุ้น ในไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วค่ะ ทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัย รายงานค่ะ